สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็งในช่วงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะเหมือนกับว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณคิดที่ อยากจะจบอยากจะออกจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วนะแล้วก็มันอาจจะเป็นในเรื่องของการทำผลงานอะไรบางอย่างด้วยก็ได้ที่ตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นผลตอบแทนหรือเป็นสถานการณ์ที่มันดูเหมือนว่ามันย่ำอยู่กับที่อ่ะมันไม่มีความคืบหน้า ไม่ได้รับการตอบรับ แล้วก็คุณอาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็น หรือว่าอาจจะถูกคู่แข่ง ที่ ทำให้คุณน่ะรู้สึกท้อนะแล้วอย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำสื่อออนไลน์นะคุณทำเพื่อสังคม ทำหน้าที่บางอย่างเนี่ยด้วยใจรักแต่เป็นยังไง ตอนเนี้ยคุณอาจจะถูกตัดสิน นะคุณอาจจะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมจนทำให้คุณเนี่ยอาจจะท้อไม่อยากจะทำหน้าที่อันนี้ต่อไปก็ได้นะ ก็ไพ่ก็ อยากจะบอกให้คุณอะรักษาหน้าที่อันนี้เอาไว้นะถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณเนี่ยจริงใจซื่อสัตย์ในหน้าที่เบื้องบนน่ะท่านเห็นนะถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นก็ตาม นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ ไพ่สองถ้วยเนี่ยก็อยากให้คุณมองหางานเสริมทำควบคู่กันไป นะแล้วก็ พลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญอันนี้บอกให้เราได้รู้เลยว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่มั่นคงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือว่าเป็นผลงานที่คุณทำอยู่ในช่วงเนี้ยคุณก็ดูไพ่ห้าเหรียญแล้วกันดูสภาพมันเป็นยังไง นะตอนเนี้ยคุณคาดหวังในเรื่องผลประโยชน์ผลตอบแทนไม่ได้เลยนะ แต่ก็ต้องทำด้วยใจรักทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสังคม ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี นะแล้วก็ พลังงานของไพ่หกไม้เท้าเนี่ยท่านก็อยากให้คุณเนี่ยรักษาหน้าที่อันนี้ของคุณเอาไว้อย่าเพิ่ง คิดที่จะตัดสินใจคิดที่จะจบคิดที่จะออกจากตรงนี้นะอันนี้ก็ให้หยุดการตัดสินใจของคุณเอาไว้ก่อนเพราะว่า พลังงานของไพ่สี่เหรียญนะบอกให้เราได้รู้เลยว่าคุณเริ่มท้อแล้วนะ แล้วอย่างบางทีเนี่ยการทำงานร่วมกับใครบางทีคุณก็อาจจะถูกจับผิด นะเจอการกระทำที่ใจร้ายจากเจ้าของเจ้านายเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ คิงถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่คิงถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว สิ่งที่คุณทำหน้าที่อยู่ตรงเนี้ยบางทีคุณเจอเจ้านายที่แบบว่าใจดำเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้อะไรแบบเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้มานานค่าตัวคุณอาจจะแพงขึ้นแล้วก็ค่า ประกันสังคมค่าประกันสุขภาพหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันอาจจะสูงฉะนั้นบางทีเขาก็อาจจะมีการกระทำที่ใจร้ายเหมือนกับว่าเป็นการกึ่งบังคับอะเนาะให้คุณเนี่ยอยากที่จะเดินออกจาก ที่ทำงานแห่งนี้ไปเองนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหากับเจ้านายหรือว่าไอ้กฎระเบียบอะไรที่มันไม่เป็นธรรม มันก็อาจจะเจอ เอ่อเพื่อนร่วมงานที่แอบทำตัวเป็นศัตรูกับคุณนะอาจจะมีนิสัยที่แบบว่า ปากร้ายชอบหาเรื่องยั่วยุท้าทายอะไรประมาณเนี้ยนั่นก็เป็นเอ่อพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบที่คุณจะต้องระวังแล้วก็ หาวิธีรับมือกับคนคนนี้ให้ดีโดยเฉพาะ ไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยเขามาขึ้นปรากฏ กับไพ่ ราชินีพระจันทร์นะที่เป็นไพ่กลับหัวอันเนี้ยก็บอกให้เราได้รู้เลยว่า มีคนที่แอบทำตัวเป็นศัตรูคู่แข่งคอยจับผิดคุณอยากได้ตำแหน่งคุณอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังตั้งรับให้ดีแล้วก็ ควบคุมการให้และรับไม่ต้องไปจริงใจกับคนคนนี้แล้วก็คุณจะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วก็ระวังตั้งรับ ความที่คนคนนี้เขาไม่จริงใจกับคุณนะเขาอาจจะเป็นตัวถ่วงอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณเนี่ย ทำให้คุณ เบื่อท้อนะคิดคิดที่จะออกจากตรงนี้แต่ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยทนไปก่อน สถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อาจจะไม่มั่นคงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ขึ้นอยู่ที่การรับมือของคุณเลยนะขึ้นอยู่ที่มุมมองของคุณเพราะแต่ละที่แต่ละปัญหาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณออกจากตรงนี้มันก็จะมีปัญหาในรูปแบบอื่น เช่นเดียวกันนะแต่คุณอยู่ตรงนี้มานานคุณรู้วิธีที่จะรับมือก็ขอให้คุณเนี่ยอดทนต่อไปนะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นร่วมงานอะไรกับใครการที่คุณให้ความช่วยเหลือใครในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ในเหตุการณ์เนี้ย ใครบางคนเนี่ยอาจจะมองเห็นคุณเป็นเหยื่อ อาจจะเอาเปรียบในความจริงใจของคุณก็ได้ฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมการให้และรับให้ดีเชียวนะต่อให้ใครบางคนเอาผลประโยชน์เอาผลตอบแทนอะไรมาล่อก็ตาม ไพ่บอกว่า คนคนนี้เขาอาจจะไม่รักษาคำพูดนะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยหลังจากที่เซ็นสัญญาไปแล้วรับเงินไปแล้วนะ กลายเป็นว่าคุณเนี่ยจะถูกเขาควบคุม แล้วก็เงินทองที่เขารับปากสัญญามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลง อันนี้ก็คือ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ แล้วผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหน คุณเป็นฝ่ายที่ทำเขา หรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำ ไพ่ห้าเหรียญก็บอกให้เราได้รู้ว่าในเหตุการณ์เนี้ยใครบางคนเนี่ยที่จริงใจแต่ถูกเอาเปรียบในความจริงใจ เจอใครบางคนที่แบบว่า เจตนาไม่ดีอะเนาะ อยู่ตรงนี้เพราะว่าผลประโยชน์สิ่งที่เขาคาดหวัง แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะผันตัวเป็นศัตรูคู่แข่งกับคุณ อันเนี้ยคุณก็จะต้องระวัง แล้วอย่างเรื่องเงินทองอย่างเงี้ยบางทีคุณให้ใครยืมไปหรืออะไร ดีไม่ดีเดี๋ยวเขาจะมาจัดการคุณอะนะ เอ่อเพราะว่า <laughs> เขาอยากจะหักลบกบหนี้หรืออะไรก็ตาม ฉะนั้นเรื่องเงินทองตอนนี้อย่าให้ใครยืม อย่าลงทุนอะไรกับใครเด็ดขาด เพราะว่า มันจะมีคนที่ไม่จริงใจเป็นพวกประเภทหน้าหนาใจดำ เห็นแก่ได้ เห็นแก่เงินมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่าแล้วเป็นประเภทมองหาเหยื่อเลยแหละ ถ้าเกิดว่าผู้จัดพูดอะไรที่มันตรงเกินไปก็ขออภัยด้วย เพราะว่า ผลการทำนายของไพ่ชุดนี้ผู้จัดอยากจะ ปลุกให้คุณเนี่ย ตื่นรู้เขย่าแรงๆนะให้คุณเนี่ยมีสติ เพราะว่า พลังงานของไพ่ The Empress เนี่ยคุณเป็นคนที่ใจดีมันก็จะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาขอความช่วยเหลือนะหรือว่าชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คนพวกนี้จะเอาปัญหามาให้คุณนะแล้วบางทีคุณให้เงินเขาไปแล้วนะหรือว่าคุณจ้างวานให้เขามาทำหน้าที่อะไรก็ตามแต่ในเหตุการณ์เนี้ยคุณเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ตกลงกันไว้แล้วเป็นไงคุณจะโวยวายอะไรก็ไม่ได้เพราะคุณเสียเปรียบเขาไปแล้ว ก็ได้แต่เฝ้ามอง เฝ้าดูพฤติกรรมของเขาไปแล้วก็ยังจะต้องรักษาหน้ากันพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แล้วคุณก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับเขาเพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะใจร้ายอ่ะ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ราชินีพระจันทร์ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็เป็นไพ่คิงถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวไพ่ คิงถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวคนคนนี้เป็นประเภทโลภเห็นแก่เงินนะ ต่อให้เขามีเงินดูแล้วมั่นคงในหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็ยังกล้าที่จะหักหลัง กล้าที่จะเอาเปรียบคนที่ดีคนที่จริงใจคนที่มีผลประโยชน์กับเขาอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะให้ตรวจสอบความคิดการกระทำ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณให้ดีนะมันเป็นสถานการณ์ที่คุณยังจะต้องสร้างภาพซ่อนความรู้สึกแล้วก็ยังจะต้องจับตาดู คนคนนี้เอาไว้ด้วยนะแล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยอยู่ตรงนี้กับคุณแต่ว่าใจเขาไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้ว นะโดยเฉพาะอ พอมันมีพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวไพ่ราชินีพระจันทร์ที่เป็นไพ่กลับหัวอันเนี้ยบางทีเขาอาจจะ แอบคบใครอยู่ก็ได้ นะในความสัมพันธ์ ทั้งทั้งที่บางทีเขาก็มีคุณอยู่แล้วแล้วก็ ไพ่หกไม้เท้าเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าการที่เขาอยู่ตรงเนี้ยเพราะมันมีสิ่งที่เขาคาดหวังในเรื่องเงินทองผลประโยชน์มันไม่ใช่ความรัก แล้วเขา คิดที่อยากจะจบอยากที่จะออกจากความสัมพันธ์แต่เขาไม่กล้าพูดนะเพราะว่าคุณไม่ได้มีอะไรผิด ที่เขาจะแบบมาขอบอกเลิกหรืออะไรก็ตามแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผู้จัดก็มองเห็นนะว่าคุณอาจจะรู้แหละว่าเขาเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์นอกบ้านแต่เหมือนกับว่าคุณเลือกที่จะทนเนาะ เลือกที่จะดูพฤติกรรมกันไปเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่คุณจะต้องนึกถึงในเรื่องผลประโยชน์ระยะยาวนะลูกเต้าคนในครอบครัว มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่คุณเลือกที่จะอดทนแล้วก็เลือกที่จะใช้ความเงียบรับมือกับปัญหารักษาหน้ากันไป แต่คุณจะต้องควบคุมการให้และรับให้ดีเพราะคนคนนี้อยู่กับคุณเนี่ยเพราะเงินเพราะผลประโยชน์แล้วเขาจะเป็นตัวถ่วงกับคุณด้วยนะไม่รับผิดชอบในหน้าที่แล้วเหมือนกับว่าคุณจะไปพูดจาต่อว่าต่อขานอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไงเขาก็จะไม่รับฟังแล้วเขาก็จะแบบว่าหงุดหงิด ใช้ความรุนแรงกับคุณอีกนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ที่มันเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบ ฉะนั้นก็ขอให้คุณมีสติในการรับมือกับปัญหาแล้วก็รู้สถานะของตัวคุณเองว่าคุณอยู่ท่ามกลางของคนประเภทไหนนะคุณก็จะได้หาวิธีรับมือหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้ นะว่า เอ่อคุณ จะ คาดหวังอะไรจากคนคนนี้ได้บ้างนะ แล้วก็ สิ่งที่ผู้จัดพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้ามัน อาจจะออกมาในด้านลบอะเนาะมันผลการทำนายมันอาจจะออกมาในด้านลบแต่ว่าก็อยากให้คุณน่ะมีสติ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยนะแล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะสร้างภาพไปตามน้ำเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบนะในความสัมพันธ์นี้ ผู้จัดก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เขาจริงใจกับคุณก็ให้รักษาคนคนนี้เอาไว้นะ อย่ามองเห็นเขาเป็นเหยื่อ อย่าให้เงินทองเนี่ยมาเป็นตัวปัญหา ทำให้เราเนี่ยเกิดความโลภ แล้วก็ปล่อยให้เงินเนี่ยมาบังตาเราทำให้เราเนี่ยมองข้ามความสัมพันธ์ที่มีค่ากับคนรอบข้าง ก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต ขอขอบพระคุณที่ดูมาจนถึงชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ